สวัสดีครับ วันนี้ผมมาที่สถานีราชบุรีนะครับ มาอัปเดตการเปลี่ยนแปลงของสถานีราชบุรีนะครับ ไม่ได้มานานเลยนะครับ แล้วก็ขอโทษทีที่ หายไปนาน นี่ มีตรงนี้นะครับที่เพิ่มเข้า บันไดและทางเลื่อนนี้ แล้วก็ป้ายสถานีใหม่นะครับ ราชบุรี แล้วก็ ตรงสะพานลอยตรงนั้นนะครับ ก็เปลี่ยนแปลงไป เยอะ อยู่นะ เพิ่มหลังคาตรงนั้นนะครับ แล้วก็ทางขึ้นก็จะเป็นตรงบันไดนี้ นั่นก็จะเป็นห้องขายตั๋วนะครับ ก็ เปลี่ยนแปลงไม่ค่อยเยอะนะ ผมหายไปหลายเดือนเลยนะ แต่ก็เปลี่ยนแปลงไปไม่ค่อยเยอะนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นสะพานขึงนะครับ แล้วก็สะพานจุฬาลงกรณ์เห็นจากตรงนี้เลยนะครับ ก็เจอกันเลย ก็แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ